วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับกองทัพเรือไทย หลายๆ คนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะรู้แล้วว่า ในช่วงแรกๆที่มีการจัดซื้อจัดหาเรือดำน้ำจากประเทศจีนเนี่ย หรือก็คือเรือดำน้ำชั้นหยวนรุ่น S26T ซึ่งกองทัพเรือของไทยเราเองเนี่ยได้มีโครงการพัฒนาเรือดำน้ำขนาดเล็กนะครับขึ้นมาเองภายในประเทศ โดยโครงการที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือโครงการเรือดำน้ำขนาดเล็กแบบชาละวันคลาส โดยกองทัพเรือไทยนะครับได้เริ่มโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2560 โครงการนี้เนี่ยได้ใช้งบประมาณวิจัยประมาณ 193 ล้านบาท ใช้เวลาในการออกแบบนะครับอยู่ที่ 4 ปี ใช้เวลาสร้างอีก 2 ปี และใช้เวลาฝึกเจ้าหน้าที่อีก 1 ปี รวมทั้งหมดเท่ากับ 7 ปี แต่แล้วเนี่ยเมื่อวันเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง โครงการนี้ก็เงียบหายไป ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ถ้าหากว่าโครงการนี้เนี่ยดำเนินการต่อไปจนสำเร็จเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการพัฒนาเทคโนโลยีเรือดำน้ำที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของไทยเรามากขึ้น การมีเรือดำน้ำขนาดเล็กเนี่ยอาจเป็นก้าวแรกในการสร้างขีดความสามารถด้านสงครามใต้น้ำของประเทศ ซึ่งถ้าเราสามารถพัฒนาต่อยอดได้ อาจเป็นการเปิดโอกาสให้ไทยสามารถสร้างเรือดำน้ำขนาดใหญ่ขึ้นไปได้ในอนาคต